ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วกับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กันกับในเกม Arena Breakout อีกเช่นเคย เพื่อนๆหลายคนนะคะที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเคยสงสัยเหมือนเราไหม ว่าการที่เรามีกุญแจสักหนึ่งดอก เราจะขายในตลาดหรือเปิดฟาร์มเองแบบไหนคุ้มกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout เราขอแนะนำร้าน Apple Mint รับเติมเกม บริการเติมเกมสุดคุ้มถูกกว่าเติมเอง ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี ดังนั้นปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมง จนถึงเที่ยงคืน หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage Apple Mint รับเติมเกม หรือ แอดไลน์ไปที่ แอท Apple Mint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าการที่เรามีกุญแจสักหนึ่งดอกเนี่ยเนาะก็คือเราจะขายหรือเราจะเลือกเปิดฟาร์มเองมันได้ทั้งคู่นะคะ มันได้แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะคะ เราก็ต้องบอกก่อนว่าออกตัวก่อนเลยว่าในเกมนี้เนี่ยนะคะ เราก็ไม่ใช่กูรูอะไรมากมายหรอก เราก็เล่นแล้วก็เอาประสบการณ์ของเรามาใช้นะคะ แต่ถ้าถามเราเนาะนะคะว่าการที่เราถือกุญแจสักหนึ่งดอก เราต้องดูว่ากุญแจนั้นเนี่ยมันคือกุญแจห้องใน map ไหน ถ้าเป็น map ที่เราเล่นอยู่ประจำนะคะ เราก็เปิดได้ไม่มีปัญหา แต่อย่างเช่นเราอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราถือกุญแจ เอ่อใน map พื้นที่ไร่เราก็จะไม่เลือกขาย แต่ถ้ามันเป็นกุญแจที่อยู่ใน map ช่องเขาหรือ map นอริทเนี่ยเราก็เลือกขายเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นอยู่แล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อจะเลือกเปิดเองหรือว่าขายในตลาดมันแล้วแต่ความชอบของบุคคลเลยเนาะนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ขายก็ได้นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าได้เงินนะคะ มาซื้อเซตเอาไว้ลงเอาไว้ลุยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยนะคะก็คือเป็น map พื้นที่ไร่ แล้วเราเนี่ยนะคะก็มีกุญแจห้อง สองศูนย์หนึ่ง ในโมเตลอยู่ เราก็เลยเลือกเปิดนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็เป็นความโชคดีของเราด้วยนะคะ ที่เราเปิดแล้วเราได้ของดีจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ
อุ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ยสี่แสนว้าย ว้าย ว้ายสร้อยทอง ว้าย คุ้มแล้ว คุ้มค่ากุญแจแล้วครับว้าย สวัสดีค่ะคุณยิมสวัสดีครับเออเออเปิดกุญแจอ้าย
นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็อาจจะงงว่าเออเราดีใจอะไรนะคะกับอีแค่สี่แสนแต่คือมันเป็นของทองชิ้นแรกที่เราหาเจอด้วยตัวเองของเรานะคะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ก็เราก็เลยดีใจสักนิดนึงเกมนี้ก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เรารู้งานกันอยู่
เพื่อนพาออกได้อย่างปลอดภัยนะคะ ก็ได้สร้อยคอมานะคะ ราคาประมาณ สี่แสนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เซฟถึงสำคัญมากๆนะคะ ได้มาก็ยัดลงเซฟไปเลยนะคะ เวลาเราตายเราก็จะไม่เสียดาย ใครที่ยังไม่มีเซฟนะคะ สามารถไปเติมได้นะคะ ที่ร้าน Apple Mint นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเกมมันจะสั้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น gameplay อีกหนึ่งเกมนะคะ ที่เราลงมาเป็นตัวแฝงกับเพื่อนนั่นเองเนาะ
เป็นกระสุนทองอีกแล้ว
ก็ เราเนี่ยนะคะมากับตี้ที่
กระสุนทองเกียร์บอดเลยอ่ะ
เล่นเก่งอยู่พอสมควรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบยิงไม่ค่อยทันเพื่อนหรอกนะคะ เทคนิคในการรวยของเราเลยเนี่ยนะคะ เราจะบอกเคล็ดลับให้ก็คือแบบคอยเก็บเศษเหลือจากเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเล่นเก่งมากนะคะ แล้วเราก็ยิงไม่ทันด้วยแหละนะคะ เพราะว่าตี้เราเนี่ยตั้งกฎไว้ว่าใครเป็นคนยิงคนนั้นได้เก็บของก่อน ซึ่งเราก็จะได้อานิสงส์จากเพื่อนนั่นเองเนาะนะคะ ในการยิงเนี่ยนะคะ อย่างเช่น gameplay เกมนี้เนี่ยนะคะ เราก็มาตัวแฝงอย่างที่เราบอกนะคะ มาตัวแฝงแล้วปืนที่เราได้มันก็เป็นปืน burst mode นั่นเองนะคะ ก็คิดว่าเออฉันยิงไม่ทันแน่ๆนะคะ ก็เพื่อนเนี่ยแจ้งว่ามีคนอยู่ข้างหน้าในบ้านตรงนี้นะคะ ก็เราก็ทำการโถมเข้าไปสามคนเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ยิงกดไว้ กดไว้ให้เพื่อน กดไว้ให้เพื่อนนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเออฉันไม่ได้เป็นคนยิงตายหรอก เราก็ไม่ได้เช็ค dog tag ไม่ได้เช็คอะไรนะ เพราะว่าปกติเราก็แบบไม่ได้ยิงตายอยู่แล้ว เราก็เลยมาฟาร์มนะคะ วิ่งออกมาฟาร์มด้วยความสบายใจว่าเออฉันก็ได้ฟาร์มแล้วเดี๋ยวก็ได้เก็บของเหลือจากเพื่อน จนกระทั่งเพื่อนได้แจ้งเราว่าอ้าว
อืมยิงไม่ทันเพื่อนไงปืนเป็น burst mode อะ
เราเป็นคนยิงตาย เราก็เลยแบบอะจริงเหรอ เราก็เลยวิ่งไปนะคะ วิ่งกลับไปแล้วสิ่งที่เราเจอคืออะไรทุกคนดูนะคะเราเหมือนแบบถูกหวยอะได้แจ็คพอตเนาะ
ไหนตรงไหนนี่เหรอของเอิร์กเหรอ โห เอ็ม พี ห้า โอ้
นั่นแหละค่ะ เราก็ได้กล้องวิดีโอมานะคะ ซึ่งก็เป็นของฟรีมากๆนะคะ เพราะว่าเล่นตัวแฝงไม่ได้ลงทุนสักบาท ก็ได้วิดีโอมานะคะ เราไม่ได้ต้องการที่จะขายในตลาดอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากได้วิดีโอมาเพื่อที่จะทำการคราฟกล่องนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะเข้าใจแหละว่าเกมนี้เนี่ยนะคะ มันของมันเต็มง่ายมากนะคะ ก็ดีใจตาม step ของเรา แล้วก็เกมนี้เพื่อนก็พาออกได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ย้ำว่าผู้เล่นใหม่นะคะ ก็ถ้ามีข้อมูลใดที่มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เราเองก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ ขอแรงทุกคนนะคะ ใครที่ผ่านทางไปผ่านทางมาเนี่ยก็กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ จะถึง หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
I need your love. I need your love. I need your love. I need your.